สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านมาที่จังหวัดปทุมธานีครับ เราจะมาตามหาทุเรียนท็อปปิ้งข้าวเหนียวกันนะครับ ที่ร้านเจ๊นกสะพานปทุมธานีครับ ครับวันนี้เราก็ใช้เส้นทางจากนนทบุรีไปปากเกร็ดนะครับ ไปทางสะพานนวลชวีนะครับ แล้วก็วิ่งไปทางใต้สะพานปทุมธานี 1นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงใต้สะพานปทุมธานี 1แล้วนะครับ จะมีที่จอดรถบริเวณใต้สะพานนะครับ ทางยูเทิร์นนะครับ เราก็จะมองเห็นร้านเจ๊นกกระท้อนซิ่งเลยนะครับ เข้าไปทางด้านซ้ายเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นกระท้อนซิ่งแกขายทุกอย่างเลยนะครับ ขายผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ ส่วนด้านขวานี่ก็จะเป็นในส่วนของทุเรียนนะครับ ปังมากครับ ร้านนี้เป็นร้านที่เพิ่งเปิดได้ในช่วงของมีทุเรียนเนี่ยนะครับ เจ๊นกเล่าให้ฟังว่ามีคนอยากให้แกเอาข้าวเหนียวเนี่ยไปใส่ในทุเรียนจะได้ทานง่ายๆทีเดียว แกก็เลยเกิดไอเดีย แล้วก็มีคนถ่ายรูปขึ้น Facebook Instagram คนก็เลยรู้จักครับว่าที่นี่คือร้านเจ๊นกกระท้อนซิ่งครับ ขั้นตอนก็คือนะครับจะมีการคัดเลือกทุเรียนจากปากเจ๊นกนะครับว่าประมาณวันละตัน ถ้าขายดีมากๆก็ถึง2ตันเลยนะครับ เขาก็จะทำการชั่งทุเรียนก่อนนะครับ ชั่งทุเรียนว่าทุเรียนขายขีดละ 69 บาทนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการเติมท็อปปิ้งนะครับ ซึ่งท็อปปิ้งนี้ถ้าเป็นไอศครีมก็ลูกละ 10 บาทนะครับ ส่วนถ้าเป็นทุเรียนพูใหญ่ๆนะครับ ก็จะใช้ข้าวเหนียวเยอะนิดนึงนะครับ ก็อาจจะ 20 บาท 30 บาท แล้วก็มีราดน้ำกะทิให้นะครับ แล้วก็จะมีการท็อปปิ้งด้วยใช้ถั่วเหลืองนะครับ ถั่วทองนะครับ อันนี้น้องๆเขาก็จะทำการ ผ่าทุเรียนไว้รอนะครับ และเดี๋ยวเขาก็จะทำการเอาข้าวเหนียวยัดไส้ ทุเรียนนี้จะถูกชั่งมาก่อนนะครับ ชั่งมาแล้วก็ตีราคาแล้วก็มา ใส่ข้าวเหนียวเอานะครับ ประมาณ 10-20 บาท แล้วแต่ความพูใหญ่ของข้าวเหนียวนะครับ คนซื้ออยากจะใส่ท็อปปิ้งด้วยไอศครีมไหม ถ้าอยากใส่ไอศครีมก็ ก้อนละ 10 บาทนะครับ แล้วก็มีถั่วทอง เทท็อปปิ้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ และถ้าเกิดใครชอบหอมหวานมันก็จะมีน้ำกะทิ ให้ อีกเช่นกันครับ ทุเรียนก็เป็นทุเรียนหมอนทองนะครับ เนื้อนุ่มเม็ดลีบ ดูแล้วน่าทานนะครับ เสร็จแล้วก็จะใส่แพคเกจจิ้งนะครับ เพื่อรอคนมาซื้อนะครับ ในการที่แพคเกจจิ้งก็จะมีแบบใสนะครับ แล้วก็จะมีการเขียนราคาไว้ที่ข้างกล่องนะครับ แล้วก็ จากนั้นก็แล้วแต่ผู้ซื้อนะครับ ว่าจะเลือกเอาว่า อยากจะใช้ไซส์ไหนนะครับ จะมีราคาติด ภายในกล่องก็จะมีน้ำกะทิให้ครับ มีถั่วทองไปราดที่บ้านนะครับ ถั่วจะได้กรอบๆน่าทานนะครับ นี่ครับ เราจะเห็นนะครับว่า ทุเรียนขีดละ 69 บาทนะครับ เฉพาะทุเรียนเป็นเงินเท่าไหร่ แล้วก็จะบวกท็อปปิ้งในส่วนของข้าวเหนียวเข้าไป หรือใครอยากจะทานไอศครีมก็ทานนะครับ สำหรับคนที่อยากทานทุเรียนนะครับ ไม่อยากทานข้าวเหนียว ไม่อยากทานท็อปปิ้ง ที่นี่เขาก็มีขายนะครับ เขาก็ขายขีดละ 69 บาทเช่นกันครับ น้องๆเขาก็จะมานะครับ มาแล้วก็ดูชั่งน้ำหนักนะครับ แล้วก็จะเขียนราคาไว้นะครับ หลังจากนั้นก็จะติดสติกเกอร์ แล้วก็วางขายเลยครับ แล้วแต่ผู้ซื้อนะครับ อยากจะซื้อแบบไหน อยากจะซื้อแบบทุเรียน เฉยๆ หรืออยากจะมีแบบท็อปปิ้ง อยากจะใส่ไส้เป็นข้าวเหนียว หรืออยากจะมีไอศครีม ข้างบนอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็แล้วแต่ผู้ซื้อเลยครับ ทุเรียนพลูสวยๆนะครับ คัดเกรดพรีเมียมมาเลยครับ สำหรับท่านที่ต้องการจะสุกมากสุกน้อยต้องบอกนะครับ เจนกมาแล้วครับ เจ้าของตัวจริงเสียงจริงนะครับ เดี๋ยววันนี้เจนกจะ ทำให้เราดูนะครับว่า ขั้นตอนของการทำ ทุเรียนไส้ข้าวเหนียวราดไอศกรีมกะทิ โรยด้วยถั่วทองครับ เอาละครับเจนก ทำเองเลยครับนี่เขาจะทำการกรีด ทุเรียนก่อนนะครับก็จะหาพลูใหญ่ๆนะครับ เม็ดลีบเลยครับที่สำคัญนะครับ แล้วก็จะเริ่มใส่ข้าวเหนียวกันแล้วครับ จะเห็นนะครับว่าเจนกทำด้วยความตั้งใจมากเลยทีเดียว เคสนี้มีการท็อปปิ้งด้วยไอศครีมด้วยครับ นี่นะครับเขาก็จะใส่ไอศครีม ไอศครีมนี่ก็ลูกละ10 บาทนะครับ เคสนี้3ลูกก็30 บาทนะครับ ใส่กันก้อนใหญ่ๆเลยนะครับเต็มที่เลยนะครับ และสุดท้ายก็จะท็อปปิ้ง ด้วยถั่วทองทอดกรอบนะครับ ครับสำหรับท่านที่สนใจจะมาอุดหนุนเจ๊นกนะครับ ก็อยู่ใต้สะพานปทุมธานี 1 นะครับ บริเวณจุดกลับรถยูเทิร์นนะครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับ ยกเว้นวันจันทร์นะครับ เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับ ยกเว้นวันนักขัตฤกษ์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ผลิต สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ